โชว์รูมlive ครับวันนี้รับรองว่าเด็ดแน่นอนครับวันนี้เราพามาบุกบ้านพิธีกรดังท่านหนึ่งนะครับที่ทำรายการเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะครับอิคคิวพีระพลครับขอต้อนรับหน่อยครับมาเลยครับอิคคิว
สวัสดีครับ
ทำไมต้องทำสภาพนั้นครับ
โหอายอะฮะ
ครับผม
แม่คุณผู้ชมครับออกแบบบ้านคนอื่นมาตลอดทั้งหลายปีที่ทำโชว์รูมนะครับแต่ว่ามองข้ามบ้านตัวเองไปนะครับปัญหาเล็กๆมาจากเจ้าแมลงเม่านี่แหละฮะ ตอนนี้เนี่ยโจทย์ใหม่ของผมคือทำบ้านเพื่อตัวเองเพราะว่าอีกหลังนึงเนี่ยซื้อที่
ยอด
address สาทรให้คุณแม่ไปแล้ว
โอเค
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเราไม่เผื่อใครเลยและไม่เผื่อปลวกด้วยนะ
โอเค แต่วันนี้ไอเดียหลุดโลกไกด์ให้เราคร่าวๆหน่อยว่ามันจะมีอะไรบ้างอย่าไปเซอร์ไพรส์เลยเดี๋ยวตกใจ
นี่แหละครับก็ตอนแรกนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยเราซื้อมาเพราะว่ามันเป็นหลังที่แบบ panoramic view เห็นไหมฮะ
อ่า
หน้าต่างใหญ่หมดเลยแต่ว่าเราเพิ่งมารู้ทีหลังจากพี่ตุ้มว่าลมบ้านเราเนี่ยมาทางทิศใต้ซึ่งทิศใต้เนี่ยเป็นรูที่เล็กที่สุด
โอ้โห
แต่ถามว่าใช่ปัญหาไหมไม่ใช่เพราะเราจะระเบิดให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็มุมที่เราจะมองปกติเรามองมาอย่างนี้มันยังไม่สุดนี่ครับผมจะบิดนะครับห้องสี่เหลี่ยมเป็นแบบนี้ผมจะบิดมุมนะครับ
อ่า โอ้โห ลุยสุด
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุมที่ดูทีวีแล้วก็จะเห็นวิวสองข้างเท่าๆกัน
ๆอ่ะ ไอเดียเหล่านี้ดูอาจจะเพ้อฝันนะครับแต่เดี๋ยวไปถามพี่ตุ้มกันนะ
ครับ ใช่ ว่ามันจริงได้แค่ไหนนะ
ใช่เลยเจอกับ อิคคิวช่วงหน้าครับ
ไป ช่วยทำงานสิ
นี่คือบ้านของคุณชายอีกเหรอคะ
ใช่ครับเขาปกติชายอีกก็นั่งจิบกาแฟตอนบ่ายสองนี่ก็เพิ่งเที่ยงนั่งรอแป๊บหนึ่ง
เอาที่คุณชายอีกเป็นแขกรับเชิญคุณชายอีกนั่งกลางนะคะ
โอเค
นี่ครับนั่งกลางครับ
คิวนั่งนี่ นั่งเฉยๆไม่ได้มานั่งกลางอย่างนี้
นี่ คุณผู้ชมครับก่อนที่จะมาดูบ้านของแขกรับเชิญในวันนี้นะครับขอให้ลืมภาพเก่าๆหมดเลยนะครับบ้านที่เคยคิดว่ารกนะฮะคิดว่ามีการไม่มีระเบียบต่างๆนะครับเมื่อคุณเจอกับบ้านหลังนี้คุณจะรู้เลยว่าอันนี้แหละของจริงนะครับ โอ้โห
โอเคครับอย่างนี้ต้อง
เกริ่นมาแล้ว
ยังไงก็ต้องเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับขอต้อนรับ
ค่ะ
อิคคิว เข้าสู่รายการโชว์รูมนะครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่ตุ้ม
ครับสวัสดี
ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับโอ้
ะ
เรียกได้ว่า
มาอีกครั้งครับ
มาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อิคคิว นี่เรียกว่าเป็นโจทย์จริงเลยนะครับตอนแรกที่ไปดูนะนุ่นพี่นะเกือบจะจำไม่ได้เลยว่าเป็นห้องที่เราเคยออกแบบไว้ให้หรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่ตุ้ม
คือบ้านปกติเนี่ยก็จะมีอัตราการเสื่อมอยู่สัก10 ปีแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแค่ปี2 ปีนั่นเอง
ใช่
ก็มีตัวช่วยเสื่อมนั่นคือปลวกคือ
จริงๆแล้วเนี่ย อิคคิว อ่ะเขาอ่ะก็พยายามจะแก้ปัญหาแต่จริงๆแล้วอาจจะแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยู่คอนโดเนี่ยทุกคนคิดว่าอยู่คอนโดไม่มีปลวก
ไม่มีทาง ปลวกเนี่ยบอกเพื่อนผมยังขำเลยผมต้องพาไปดูอ่ะมันจะมาไงแล้วคอนโดก็ชั้น11นะก็ถือว่าสูงประมาณหนึ่ง
มันเป็นไปได้เหรอคะพี่ตุ้มเกิดขึ้นบ่อยๆเหรอคะ
คือ ธรรมชาติของปลวกอะครับนุ่นเขาจะต้องออกมา ทานอาหาร หลังจากทานเสร็จเนี่ยเขาก็จะต้องไปลงไปทานน้ำนี่คือวงจรชีวิตของเขา เขาก็จะลงไปทานน้ำเพราะงั้นเนี่ยถ้าคอนโดอย่างที่คิวพูดถึงเนี่ยพี่ก็สันนิษฐานว่าเพราะปกตินะครับคุณผู้ชมครับคอนโดทุกคอนโดเนี่ยจะมีช่องชาร์ปซึ่งเราจะใช้เป็นระบบ riser คือเป็นท่อน้ำเนี่ยเดินอยู่นะครับก็คือเป็นท่อน้ำดีและท่อน้ำเสียเนี่ยนะครับเดินไปในท่อนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนโพรงขนาดใหญ่ ซึ่งเชื่อมไปอยู่ในทุกๆห้อง เพราะเนี่ยถ้าห้องไหนมีปลวก ก็แสดงว่ามันสามารถที่จะเข้าไปในห้องอื่นๆได้ด้วยนะครับ
โอ
ถ้ามัน้มีไม้หรือว่ามีอาหารที่ให้มันทานเพราะอย่างห้อง
อืม
EQ เนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นแหล่งรวม ดีไม่มีจอมปลวกไหม
มีเป็นคือมีหนังสือสามก๊กอยู่เล่มหนึ่ง
ฮะ
ฮะ
ค่ะ
ก็ยังอยู่หน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างครับแต่ว่าจังหวะที่ผมไม่อยู่นั้นเนี่ย
เอ๊ะ EQ เดี๋ยวถามนิดนึงอ่านหนังสือสามก๊กเหรอ
ตั้งโชว์เป็น prop
ตั้งโชว์เป็น prop
มันดูรวยดีและดูฉลาดด้วยเล่มใหญ่มากนะฮะเปิดออกมาครับ
ค่ะ
แทนที่จะเจอโจโฉขงเบ้งเจอนางพญาปลวกปึ๊บ ตัวเท่านี้ครับพี่ตุ้นครับตัวใหญ่มาก
เอาความจริงเอาความจริงตัวไหน
ผมไม่เห็นแต่แม่ผมทำมือให้ดูมันเป็นสีขาวๆเหมือนกับหนอนแต่ตัวใหญ่มากเป็นตัวผลิตเหมือนกับนางพญาปลวกคือตัวผลิตลูกปลวกคือปลวกอะมันอยู่ในหนังสือสามก๊กแต่ข้างนอกอะพี่นุ่นมันเหมือนเดิมอะมันกินเฉพาะกระดาษข้างใน
เออ
อ๋อแสดงว่าในความเข้าใจคือนอกจาก ไม้แล้วเนี่ยหนังสือเพราะมีเยื่อไม้เขา
หนังสือ
ใช่
ก็กินด้วย
ชอบเลยนะครับ
ไอเดี๋ยวนี้ยิปซัมเขากินแล้วนะเขา
ครับ
ฮะ
พัฒนาไป
พัฒนาน้ำย่อยของเขาเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ
นะกินยิปซัม นะฮะ ใช่ครับเพราะยิปซัมเนี่ยก็จะมีกระดาษที่เป็นส่วนที่มันปิดอยู่นะครับเขาไปกินไอตัวกระดาษที่มันติดอยู่ที่ไอแผ่นยิปซัมเนี่ย
โอ
นะครับมันก็สามารถทำให้ฝ้าเพดานสวยๆของเราเนี่ย
้
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นร่องรอยปลวก
คือไม้โดยมากเดี๋ยวนี้เฟอร์นิเจอร์เป็นกระดาษกึ่งไม้ถ้าเป็นจะพันอัดมาแต่ว่าไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นสี high gloss มั่งเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันกินไม่ได้มันก็คงสภาพไปครับแต่เมื่อใดที่เราไปจับนั่นแหละ ยุบคือบางทีจับมาเนี่ยได้แต่ตัวไอ้ตัวหูจับอะ
อืม
บรึบอ้าว
เสื้อผ้าหน้าผมเราเป็นนักแสดงเสื้อผ้าเราก็ต้องเยอะ
อืม
ใช่ใช่
ใช่
รองเท้าเยอะใช่ไหม
เยอะไหม
เยอะเหมือนสมควรแต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยตู้ที่ใช้เนี่ยมันไม่ค่อยฟังก์ชันคือมันมีส่วนที่แบบใช้ไม่ได้อยู่เยอะ
อ่า ครับ
ถ้าจริงๆเนี่ยน่าจะพอแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับมันใช้ได้แค่ครึ่งหนึ่งของที่มันควรจะเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาหน้าบานออกหรืออะไรต่างๆก็น่าจะใช้ได้โอเคเลยครับพี่ตุ้ม
อืม นะครับเรื่องของครอบครัวสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยบีฟโจทย์มาในรายการโชว์รูมเนี่ยเขาบอกว่าคุณพ่อหรือว่าคุณแม่อาจจะมาอยู่ด้วยบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยลูกกตัญญูนะครับซื้อคอนโดใหม่คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นของ
ครับ ครับ อืม ครับ
EQ คนเดียวแล้วล่ะ
คนเดียวเป็น
จริงๆแล้ว
ตอนนี้
อาณาจักรเลย
นึกว่านะเขาก็ชอบนะพี่ตุ้มดูเป็นแบบชายโสดอยู่คนเดียวมีอิสระ
อ่า เออ
<laughs> เสียงหัวเราะนี่ชัดเจนมาก
นะครับแต่ EQ ก็เป็นคนแปลกอย่างเขาบรีฟโจทย์ให้กับทีมงานแล้วเขาบอกว่าพี่ขอแอร์ไว้ห้องเดียวคือห้องนอนแต่ห้องรับแขกไม่ติดแอร์อันนี้เพราะอะไร
ครับ ครับ
EQ
คือจริงๆปกติผมไม่ใช้แอร์เลยอันนี้แอร์คือเอาไว้ใช้แบบมันร้อนจริงๆหรือว่าบางครั้งเนี่ยนอนก็ไม่ได้ใช้พี่ตุ้ม
เวลานอน นอนก็ไม่ได้เปิดเหรอ
เพราะว่าตอนเด็กๆไปโตที่ต่างจังหวัดแล้วมันไม่มีแอร์ด้วยแบบเหมือนกับอยู่แล้วก็ใช้ลมธรรมชาติอยู่แล้วคอนโดเนี่ยไอ้รูที่เป็นห้องนอนเนี่ยเป็นทิศใต้พอดีพี่ตุ้มลมเข้าทางนั้นพอดี
อ๋อลม
ๆอ๋อ
ก็
เข้าทางทิศใต้ใช่
ใช่ก็ใช้พัดลมแล้วก็ลมธรรมชาติช่วยก็สามารถนอนได้สบาย
ครับ คำถามเนี้ยพี่ไม่อยากถามเองต้องให้นุ่นถามหน่อยเรื่องความเซ็กซี่เซ็กซี่เนี่ย
ครับ อือหือ
ความเซ็กซี่อาบน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ครับ
<laughs> ใช่
ได้ข่าวมาว่าห้องน้ำเนี่ยซีทรูจริงหรือเปล่า
อืมจริงสิครับ Sexy bathroom ของจริง
ยังไงอะ
อืม
โชว์หมดเลยโชว์ทั้งคนในบ้านโชว์ทั้งเพื่อนข้างบ้าน
จริงเหรอ
จริงๆคือ bathroom ผมเนี่ยอยู่ระเบียงเพราะว่าชอบแบบมันเห็นวิวคือซื้อที่เนี่ยเพราะว่าข้างๆวิวมันสวยดีบ้านข้างๆเนี่ยถามพี่ตุ้มแล้วไอ้บ้านอย่างเงี้ยเขาคงไม่ขายหรอกมันเป็นบ้านที่เขาเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวคือมีสวนมีต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยอยู่เยอะมากซึ่งเราซื้อไม่ได้
อืม ครับ
แล้วก็แบบบ้านเขาเนี่ยออกแบบมาเหมือนกับ White House คือเขาตั้งใจเขาคงชอบอ่ะบนหลังคามีบิ๊กเบนมี
มีสถานที่สำคัญของโลกอยู่บนนั้น
ของโลกอ่ะที่เขา
อื
หมดเลย
ชอบอ่ะมีตัว
ม
ไอเฟลทาวเวอร์
กังหัน ไอเฟลทาวเวอร์มีกังหันของดัช
อ่า
ค่ะ
มีหมดเลย
อ่า
แล้วอาบน้ำทุกวันเราได้เห็นของพวกนี้ซึ่งเป็นกำไรชีวิตใครอาบน้ำได้เห็นไอเฟลมั่งไม่มีผมครับ
เห็น
เห็นทุกวัน
แล้วเขาเห็นเราไหม
เห็นบ้างแต่คงไม่ชัดเพราะว่าระเบียงโดยปกติก็สักครึ่งหนึ่งใช่ไหม
เขามีเขาบังอยู่ครึ่งตัว
ไปเห็นผมครึ่งบนก็ไม่เป็นไรถือว่าโอเค
ฮะ
แล้วถ้าเกิดพี่ตุ้มให้พี่ตุ้มทำใหม่เนี่ยค่ะให้โชว์รูมทำใหม่จะเก็บไว้ไหมส่วนนี้
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมีอะไรขยับขยายเนี่ยผมว่ามันแก้ไม่ยากหรอกอาจจะติดสติ๊กเกอร์ฝ้าไปหรือว่ามีม่านเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ถือว่าโอเคประหยัดก่อน
คือ EQ เนี่ยพี่ว่าเขามีความเขาเรียกมีความประทับใจจากการอาบน้ำแบบสมัยที่เขาเป็นเด็กๆไงที่แบบว่าอาบน้ำอยู่ภายใต้แสงเดือนแสงดาวั
คร บ
อ๋อนุ่งผ้าขาวม้า
เป็นกึ่งกึ่ง outdoor
เห็นใน
แตกอ่าง
อะไรเงี้ย
ห้องน้ำแบบต่างจังหวัดอะที่แบบไม่มีหลังคาแต่มันอยู่กลางทุ่งอะ
อ่า อ่า
ซึ่งอย่างนี้คอนโดไอ้พวกแบบรีสอร์ทแพงๆตามต่างจังหวัดอะ
ใช่เขาทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละถูกต้อง
ใช่เห็นไหมเห็นอันนี้ก็คือแบบนั้นอะ
ซึ่งรู้ไหมว่าผู้หญิงเขาอึดอัดมาก
เอ้ยไม่เป็นไรเราชอบ
ต่อให้เป็นรีสอร์ทแพงๆต้องเป็นผู้หญิงพี่ตุ้มเวลาไปอาบน้ำบางทีเราก็รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ
รู้สึกไงบ้าง คือรู้สึกว่าต้นไม้บางต้นอาจจะมีคนปีนนะ
เออ
จริงๆสมมติโรงแรมแพงเชียจะอาบน้ำทีท่าพี่คืออย่างนี้เลย
เออ
ดูนะ
โอ้
<laughs>
อาบน้ำแบบไม่สบายใจ
ไม่สบายใจนะ
ค่ะ
นี่แหละเดี๋ยวอยู่ไปก็ชินเอง
ครับนะฮะ อย่างนี้ก็คือห้องน้ำเนี่ยอยากจะเก็บไว้เหมือนเดิม
<laughs> ใช่ครับพี่ตุ้มครับ
นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคงอยากเห็นนะครับว่าห้องที่เราจะไปผจญปลวกกันเนี่ยมันจะออกมาเป็นขนาดไหนอย่างไรนะครับไปติดตามชมครับ เรามาเริ่มจาก layout plan กันครับ EQ ครับพื้นที่เนี่ยเดิมทีเนี่ยเท่าไหร่นะฮะกี่ตารางเมตรนะ
ครับ
EQ
ประมาณสัก70ตารางเมตร
เฉพาะบ้าน EQ เนี่ยก็คือประมาณ 14 ล้านแล้วนะพื้นที่เนี่ยนะครับเราออกแบบให้ทางเข้าด้านหน้าเนี่ยเลี้ยวซ้ายมานะครับซ้ายมือของเราเนี่ยคือว่า
ค่ะ
ครับ
จะเห็นเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าเนี่ยนะครับซ้ายมือสุดเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
toilet นะครับเป็นห้องส้วมของเขานะครับถัดไปนะครับก็เป็นส่วนที่
ครับ
EQ ไว้ใช้นอนนะครับตรงนี้น่ารักมากเพราะว่าหน้าต่างของเขาเนี่ยจะติดอยู่ข้างเตียงนะครับก็คือสามารถมองเห็นวิวขณะ
อืม
อืม
ที่นอนได้นะครับตรงกลางเนี่ย EQ ขอเลยบอกว่าพี่ตุ้มไม่เอาอะไรกั้นไม่เอาอะไรเลยนะครับคือขอแบบว่าให้เป็นลักษณะของวิวที่มองเปิดกว้างจริงๆนะครับก็จะได้ประมาณ
ครับ
180 องศา แล้วก็ถัดไปมุมบนด้านหน้านะครับก็คือว่าเป็น pantry นะครับก็คือทำไว้สำหรับล้างจานที่ขอไว้เก็บน้ำซอสเก็บจานชามช้อนส้อมให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
อืม ครับ ใช่
ค่ะ
ครับและสุดท้ายนะครับก็เป็นส่วนของอาบน้ำเรียกว่า
เซ็กซี่
sexy bathtub นะครับก็เป็นส่วนที่อาบน้ำเซ็กซี่ทั้ง bathtub ทั้ง shower ด้วยนะครับอย่างนั้นก็เริ่มต้นจากพื้นนะฮะพี่ตุ้มว่าใช้ซีเมนต์ขัดสไตล์
ครับ
loft เนี่ยน่าจะเหมาะ EQ ดีนะครับลงแลงโก้สักนิดหนึ่งจะได้ดูมันๆสะอาดและรักษาง่ายนะครับสียังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ผนังเนี่ยก็คือผนังคอนกรีตเลยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องวอลเปเปอร์แล้วล่ะนะครับใช้ทาสีเอานะครับส่วนหัวเตียงเนี่ย ตามเข้ามา paint ที่หัวเตียงให้คุณเลย
อ่า
เวลาเขามึนๆอีกหน่อยจะ paint เพิ่มเข้าไปอย่าไปให้มันรกๆแบบว่าไป
ฮะ
paint มุมนู้นมุมนี้ เอาเฉพาะหัวเตียงพอ
ครับ
โอ้นี่มันคืองาน
โอเค
โอเค
ศิลปะเลย
งาน
ให้เป็นงาน
นะคะ
อาร์ต
ศิลปะตรงนั้นก็จะสามารถผนังนะครับมีผนังเน้นที่หัวเตียงนะครับก็ใช้เป็นซีเมนต์ขัดแล้วก็ให้เพื่อนใน
ครับ
paint เข้าไปนะครับฝ้าเพดานนะครับแนะนำให้รื้อออก
อืม ครับ
นะครับให้เป็นท้องพื้นเลยแล้วก็ทาสีเอานะครับเดินงานระบบก็คือตีกิ๊บแล้วก็ติดเข้าไปใต้ท้องพื้นเลยส่วนเตียงใช้ของเดิมได้
อืม ครับ
นะครับหน้าต่างเนี่ยนุ่นทำยากว่ะเพราะว่าหน้าต่างผ้าม่านเขาชอบเป็นแบบเปิดรับลมไง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะใช่
นี่ทำเป็นบานเฟียมเปิดก็จะได้รับลมแบบเต็มๆแต่
ครับ ดีมากเลยครับพี่นุ่นครับ
ใช่
อืม
แบบนี้พวกโครงสร้างค่ะพี่ตุ้มแค่เปลี่ยนกรอบหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับก็คือว่าตรงกรอบตัวนี้ก็แนะนำให้เป็นกรอบอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีไฟที่ห้อยมาจากหัวเตียงแต่ห้อยมาทางด้านข้างเตียงสักนิดหนึ่งนะครับเปิดเป็นไฟเขาเรียกว่าไฟแสงจันทร์นะครับ
อืม ครับ
พี่ตุ้มค่ะประตูบานเฟียมที่ติดกับห้องนอนนะคะ
นะฮะ ครับ
เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงคือมีการใส่กระจกเพิ่ม
ตอนแรกเนี่ยพี่ตั้งใจจะ modify ของเดิมให้แต่เห็นจากสภาพปลวกอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนนะฮะ
กลัวเก็บไว้เป็นเชื้อนะครับ
อ๋อ
ครับ
เปลี่ยนเป็นกรอบอลูมิเนียมนะครับจะเป็น
ดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ดำก็ได้ขาวก็ได้ช่องข้างๆก็เป็นช่องเก็บของนะครับเป็นโครงสร้างที่เราดัดแปลงเป็นช่องสี่เหลี่ยมเก็บของตรงนั้นก็สวยงามนะครับสามารถวางของตกแต่งได้นะครับมาถึงการตั้งเฟอร์นิเจอร์น้อง
อืม
ค่ะ
นุ่นการวางโซฟาเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเรามองวางตรงๆ90องศาเราก็จะมองเห็นกระจกด้านเดียว
ครับ
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมฮะแต่ของ
ค่ะ
EQ เนี่ยเขาบอกเพื่อขอวาง45องศาเป็นแบบ
นี่
island คือเป็นแบบเกาะกลางนะครับตรงระเบียงเนี่ยนุ่น
ครับ
ค่ะ
ต้องตกแต่งสักหน่อยดีไหมครับ
นุ่นดูจาก EQ นะคะเท่าที่รู้จักกันมาเขาเป็นหนุ่มชอบธรรมชาติชอบต้นมงต้นไม้เหมือนกันแต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าคอนโดอะค่ะไม่สามารถเอาใบเขียวของต้นไม้ไปอยู่แล้วอาจจะลำบาก
ชอบ เข้าไปได้ใช่
ครับ
มีพืชบางชนิดค่ะที่สามารถทน
นี่
อย่างพลูด่างดีนะ
ดีมากครับนี่แหละครับจัดผู้ด่างมาได้
นะครับเอาผู้ด่างมาทำเป็นไม้ที่ริมระเบียงใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะคือมองออกไปไม่ว่า
นะครับ
EQ จะนั่งตรงโซฟาหรือว่านั่งจิบกาแฟที่โต๊ะเล็กก็สามารถรับแสงสีรับแบบสีเขียวๆของใบไม้ได้
ครับ สำหรับการวางเฟอร์นิเจอร์ที่เอียงอย่างนี้นะครับจุดวางทีวีก็วางให้เอียงด้วยตรงนี้ก็อาจเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เวลามุมมองเนี่ยเขาเรียกว่าขนานกับสายตาเวลาเรานั่งมองแล้วก็ทำให้มุมของห้องเนี่ยมันหายไป
ครับ อืม นี่แหละครับโอ้โหเรียกว่าบ้านผมนี่เปลี่ยนไปครึ่งหลังแล้วนะฮะเหลือครึ่งหลังต้องรอติดตามนะครับแต่ว่ามีคนผู้หนึ่งบอกว่าการติดตั้ง soft close ง่ายนิดเดียวนั่นคือมิสเตอร์โฮมเขาบอกผมว่าไม่ต้องใช้ไขควงไม่ต้องใช้ประแจ
อืม อืม
กาวล่ะไม่ต้องใช้บ้าเปล่า
อืม อืม
มิสเตอร์โฮมเขาเป็นคนน่าเชื่อถือมาโดยตลอดแต่ครั้งนี้เขาจะหลอกผมหรือเปล่าเขาบอกว่าใช้มือข้างเดียวเลยนะไม่ต้องสองมือข้างเดียวเลยติด soft close ได้จริงหรือเปล่ามิสเตอร์โฮมกับช่วงนี้ครับบ้านฮาเฮ
บ้านฮาเฮ ตอนการติดตั้ง soft close
โดย Modern Form Home Decorative
เดี๋ยวนี้ติดตลกนะมิสเตอร์โฮมไม่ต้องใช้ไขควงไม่ต้องใช้อุปกรณ์ก็ติด soft close ได้โอ้โหสงสัยแกจะเอาขำใช่ไหมพี่หลุยงั้นเราจัดให้แกหน่อย
จะเอาฮา จะเอาฮาเนี่ยจะไปติดได้ยังไงอ่ะ
จริง ๆ นะครับ แค่มี soft close ของ Modern Form Home Decorative กับมือเปล่า ๆ ก็ติดตั้งได้แล้วครับผม
อุ้ยจริงเหรอครับใช้แค่มือเปล่าๆเราก็ติด soft close ได้แล้วเหรอ
เฮ้ยไปทำเสียงเขาทำไม ธรรมดาจริงเหรอครับมันจะง่ายขนาดนั้นเลยครับมิสเตอร์โฮม
ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูสิครับ แล้วจะรู้ว่าง่ายนิดเดียว
อ๋อโอเคเฮ้ยอ่ะลองไปดูอิคคิวติดเนี่ยใช่ไหมฮะเนี่ย อิคคิวทำอะไรอ่ะ
อย่ากำลังใช้สมาธิลองดูอยู่
โอ้โหลองดู
หลังพวกนี้
ลองดูต้องลองทำนี่นะครับดูอะไรแบบนี้หมายถึงดูสิว่ามันติดกันยังไง
เฮ้ย ทำมาได้ต้องการกำลังใจหน่อยพี่เชียร์ผมหน่อย
อิคคิวสู้สู้อิคคิวสู้ตายอิคคิวไว้ลายสู้ตายอิคคิว
จะตายตรงนี้แหละครับ
ฮะ
เนี่ย